สวัสดีครับ มิตรรักแฟนๆ FC หลงฟาดเรียบ channel นะครับ พามาดู ช่างสมบูรณ์อีกรอบหนึ่งนะครับ พอดีผ่านมานะครับ วันนี้มาคันเดียวนะครับ เห็นช่างสมบูรณ์บอกว่าลูกชายขับนะครับแล้วก็เอา รถหกล้อจมแล้วก็เอารถเกี่ยวไปดันนะครับคอบิดเลยนะครับ ก็ยังคล่องตัวยังเปรียวเหมือนเดิมนะครับ ของรถ ช่างสมบูรณ์นี่ก็ยังคล่องเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นช่วงล่าง200นะครับแล้วก็เครื่อง MD Nissan MD นะครับ ดีนะครับก็เสาตู้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเยอะหรือเปล่ามันจะมีผลกับตะแกรงด้วยหรือเปล่านะครับ พอรถเกี่ยวมันบางครับไม่ใช่แมคโครนะครับ ค่อนข้างจะบางมันดันไม่ได้ครับดันนิดเดียวก็ ไปแล้วนะครับ ขนาดว่าช่างสมบูรณ์ใช้เหล็กหนานะครับ เหล็กทุกอย่างนี่หนาหมดเลยยังรับไม่ไหวเลยครับยังงอยังแบบยังคดเลยนะครับเสา โอ้มองรู้เลยครับว่าบิดเลยนะครับเบียด ข้างขวา ของคนขับเลยนะครับ อ๋อบิดเป็นไม่เยอะนะครับ บิดไม่เยอะนะครับ ใช้ผ้าพันไว้แล้วก็ข้าวไม่ออกนะครับ ข้างคอนะครับข้างคอ อ๋อไม่เยอะเท่าไหร่ครับข้าวไม่ออกข้าวไม่ออกแล้วนะครับใช้ผ้าพันไปก่อน ก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้าแก้ไขไม่ดีก็แก้ไขไม่ได้ก็วิ่ง กลับไปบ้านนะครับเอาเหล็กมา แต้มติดไว้หน่อยครับแก้ไขไปก่อนอันนี้ไม่เป็นไรครับ ไม่รั่วแล้วนะครับ คนขับก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับเห็นว่ารั่วก็จอดก่อนนะครับแล้วก็เอาผ้า มาพันนะครับ มาคันเดียวนะครับอีกสองคันไม่รู้ว่าไปแงะข้าวล้มที่ไหนนะครับ เมื่อกี้ช่างสมบูรณ์ก็บอกว่าอีกสองคันงัดข้าวล้มอยู่ ตั้งแต่เช้านะครับเพิ่งจะได้10 กว่าไร่นะครับสองคัน ก็ยังไปดีเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ไม่เจอกันเป็นปีนะครับ เครื่องก็ยังไม่มีควันตุยเลยครับ ยังเดินพื้นๆยังนิ่มหูอยู่ จริงๆช่างสมบูรณ์แกก็ฝีมือดีนะครับ ต่อรถบิวรถนี่ใช้ได้เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าอีกสองคันทำไมยังไม่ทำนะครับ หรืออาจจะไม่มีคนช่วยนะครับ ซื้อรถเก่ามาคู่หนึ่งนะครับจอดอยู่ยังไม่ทำเลยอีกคันหนึ่งก็น่าจะทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ น่าจะทำได้ครึ่ง50% แล้วครับ แล้วก็ ยังไม่ได้ทำต่อยังจอดไว้อยู่นะครับ จอดไว้ที่อู่ น่าจะไม่มีลูกมือครับน่าจะไม่มีคนช่วยนะครับ แกต่อรถใช้ได้นะครับบิวรถใช้ได้เลย เนี่ยครับไปดีนะครับ ไปดีแล้วก็ดูเสียงเครื่องครับ ฟังเสียงเครื่องด้วย ควันไม่มีโชยเลยนะครับ วางออกสวย แกบอกว่าถ้าอีกสองคันขึ้นบิ้วแล้วครับ แกจะบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามงานให้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับยังจอดอยู่ ความคล่องตัวยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเปรียวเหมือนเดิม แม้จะเปลี่ยนคนขับไปแล้วนะครับ ไม่ใช่คนขับเดิมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ มานี่ครับ ไม่มีอะไรโหดนะครับ พื้นที่ก็ไม่โหดนะครับ ไม่พุไม่หล่มนะครับ ตอนแรกคอนะครับ คิดว่าคอจะใช้ไม่ได้นะครับ เอาไปดัน10 ล้อ6 ล้อนะครับ ก็คิดว่าใช้ไม่ได้ครับ ก็ใช้ได้นะครับ แก้ไขไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวตามงานให้ด้วยครับ สวัสดีครับ ยังเนียนตาอยู่เลยนะครับ ยังเนียนตาแล้วก็ยังคล่องตัวอยู่นะครับ ยังเปรียวอยู่นะครับ